สวัสดีนะทุกๆคน วันนี้ผมก็จะมาตอบว่าทำไมผมนั้นหายไปนานและไม่ลงคลิปแม้แต่คลิปเดียว และตอนนี้ผมก็จะมาบอกทุกๆคนแล้ว สาเหตุนั้นที่ผมหายไปนานและไม่ได้ออกมาให้ทุกคนเห็นบ่อยๆ นั้นก็เป็นเพราะว่า สาเหตุเป็นเพราะว่า ผมนั้นได้ใช้เวลาไปกับของเพื่อน และครอบครัวซะส่วนใหญ่ เลยไม่ค่อยได้ มาออกมาทำช่อง YouTube เพราะว่าออกแต่เอาช่วยงานพ่อแม่ได้แหละครับ แต่ตอนนี้ก็มีเวลามากแล้ว แล้วไอ้คลิปเปิด intro ตอนแรกๆอันนั้นผมก็แค่จะทำเป็นเพลงเฉยๆนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไร ส่วนในคลิปวันนี้ผมจะทำมาเป็นเกี่ยวกับเล่าเรื่องชีวิตประจำวัน ที่ผมได้ร่วมใช้ชีวิตกับการปิดเทอมสุดแสนสนุก แล้วก็จะมาเล่าชีวิตที่ผมใช้ไปซะส่วนใหญ่กับที่บ้าน ตื่นเช้าสดใส พร้อมกับใจที่สุขสันต์ แต่แม่งมีเด็กข้างบ้านกรีดไอ้เหี้ยรำคาญใช่ครับ ใช่ครับ พวกเด็กข้างบ้าน แม่งกรีด
เปิดเทอมทั้งทีแทนที่ผมจะได้นอนดีๆควาย
ตอนนั้นก็อยากทำแต่ว่ามันทำไปเพื่ออะไรวะ แต่ก็ช่างเถอะครับ ยังไงผมก็ได้ตื่นแบบสบายๆนิดนึง พอ 7 นาฬิกา ผมก็ได้เล่นอะไรกับน้องนิดนึง นั่นก็คือฟันดาบ พอ 8 นาฬิกาก็มาจ้องหน้างานกอกอน แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร 9 นาฬิกาไปเล่นกับเพื่อนเฮ้ย10 นาฬิกากินข้าวยำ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 นี่เป็นแค่ EP แรก ส่วน EP 2 รอไม่นานครับเมียวเมียวกบเมียวเมียวปิ๊บปิ๊บ